มาแล้วคู่พระนางในฝันพร้อมส่งละครลงจอชิงเรตติ้ง ได้ฤกษ์ลงจอให้ได้รับชมเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคืนนับดาวผลงานเรื่องใหม่ของ GMMTV 25 ที่จับสองหนุ่มสาวเบ้าหน้าฟ้าประทานอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์และใหม่ดาวิกามาประกบคู่กันครั้งแรก ปักหมุดวัน on air ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ นอกจากไบร์ทและใหม่แล้วยังมีนักแสดงชั้นนำอีกคับคั่ง เช่นออฟจุมพล อดุลกิติพร รวมด้วยคู่รักอารมณ์ดี นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร คืนนับดาวเป็นเรื่องของคิมหันได้กลับมาเจอกับนับดาวย่ารหัสของเขาอีกครั้งโดยบังเอิญ แต่คิมหันเป็นฝ่ายเดียวที่จำนับดาวได้ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มพัฒนาขึ้น จากการที่คิมหันซื้อสินค้าทุกชิ้นจากรายการโฮมช้อปปิ้งที่นับดาวเป็นพิธีกร และแกล้งทำให้สินค้ามีปัญหาอยู่บ่อยครั้งเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับนับดาว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่ออย่าลืมรับชมกันนะจ๊ะ